ค่ะใหญ่
นะครับวันนี้เรา เรามีดาราพาเที่ยวครับน้องปาร์ตี้ ไก่น้อย สบายดี วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันครับ
วันนี้เรามาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา
มาอยู่นี่เดี๋ยวให้ ให้ปาร์ตี้พาเที่ยว
ค่ะ อันนี้ก็คือตลาดน้ำอัมพวานะคะ
สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาเชิญครับ ภาคกลางเราต้องมาดูตรงนี้ นี่ครับ ขนมไทยสุจิตรา
อันนี้ข้างล่างมีอีกหนึ่งชั้น
นี่ขนมอันนี้ขนมชั้นเลย <laughs> ขนมเขาเรียกอะไรขนมอะไรครับ
จามงกุฎเสน่ห์
จามงกุฎดูนี่
จามมงกุฎเสน่ห์จันทร์
นี่คือเสน่ห์ของคนภาคกลางนะคุณแม่เนาะอันนี้คือเป็น สุจิต สุจิตราขนมไทยอืม
ข้างล่างมันมีอีกชั้นหนึ่งนะคะของเรา
ครับครับอันนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้หนึ่งร้อยบาท อันนี้สี่สิบบาท
โอเคเดี๋ยวขากลับมาเดี๋ยวค่อยอุดหนุน
ก็อันนี้ยี่สิบบาทแล้วแต่ อันนี้เยอะค่ะ
อันนี้อันนี้อะไรนะ
สี่ชิ้น
อันนี้ก็เหมือนกัน
ลำดวน
กีบลำดวน
ขนมไทยเลยค่ะ
นี่ไปเดี๋ยวไปเดินต่อ ขาดไม่ได้ครับมาอัมพวาต้องปลาทูมัน
ปลาทูมันแม่กลอง
ปลาทูหอม นะครับของฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาทูมัมปลาทูหอม อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้นะครับ แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตลาดน้ำอัมพวาจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อันนี้เป็นครั้งแรกของ
เดินดีๆได้
นะคะที่มา
อันนี้เราพาป้าป้ามา
อันนี้ป้า ป้าหนึ่ง ป้าไก่
ไก่น้อยหันหน้ามาหน่อย นี่ครับ
ฆาตกร
เมื่อคืนอย่างทุลักทุเล
ธนากรรุ่นเก่า
นี่ กินนี่หรือกินที่ไหน
ร้อนเลยค่ะ
สิบบาทร้อนๆห้ามเป่านะ
ขนมปัง
เดี๋ยวกลับมาค่อยกิน นี่ร้านอะไรครับ ปัง ลองกินชาโอ้มาอัมพวาอย่าพลาดครับร้านนี้ มีอะไรบ้างข้างในมีอาหารทุกอย่างเลย โอเค ครับผม
นี่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารการกินนะคะ มีอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลาเผานะคะ
อันนี้อะไรเนี่ย เสน่ห์จันทร์
ขนม
นี่ขนมไทยอีกแล้ว
ขนมไทย
โอเค นะ
ขนมไทยอันนี้เป็นขนมไทยชาววังเลยนะนี่
นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกันครับ
สวยมาก
พี่มนต์
สวยนะนะ
นี่ครับนางแบบเรา นี่คือนักท่องเที่ยวเรานะครับ เป็นไงครับมาอัมพวา
มากเลยค่ะ ต้องมานะคะ
ใครไม่มาคือ ลาดร้านข้าวเกรียบ ปลาทูครับ โอเค ร้านข้าวเกรียบปลาทูแม่กลองนะครับ ใครมาอัมพวา มานี่เลยเนาะตรงสะพานและเลี้ยวซ้ายโอเคครับครับตอนนี้เรากำลังจะลงเรือครับทีมงานตลอนทัวร์ มา ไปเหยียบแคมมันเด้อ นะครับใส่ชูชีพด้วยนะครับใส่ชูชีพด้วยแล้วขยับอีกก็ได้ โอเคเดี๋ยวไปต่อครับเราจะไปล่องเรือชมวิวแม่น้ำครับ แม่น้ำที่อัมพวาลูกเรือ ไปแล้วครับตอนนี้อ่า เดี๋ยวเราจะไปชมวิวครับ นี่คือ นี่ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยว ว่ายไม่ใช่ครับเราจะ ชมวิวรอบเกาะนะครับเกาะอัมพวา นี่ หมุนก่อนครับหมุนก่อน เป็นไงบ้างครับพี่น้อง นี่คือต้นต้นลำพูนะครับ หิ่งห้อยก็อยู่ตามนี้นะครับ อันนี้ ถ้าวันไหนไฟดับหิ่งห้อยก็จะไม่มีนะครับ
การที่เราได้เดินทาง ได้เจอสิ่งใหม่ๆ ได้เห็นสิ่งแปลกตา ได้เห็นบรรยากาศ วิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณี และเสียงหัวเราะจากเพื่อนร่วมทีม ความสนุก ความสุข ดูกันว่า อี พี ต่อไป เราจะไปตะลอนทัวร์ที่ไหนอีก ทีมงาน สะออนทัวร์